สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปเหินออนไลน์นะครับ เป็นแอปทำแบบสอบถามนะถอนเข้าอ่า TrueMoney Wallet นะครับจำนวนขั้นต่ำเนี่ยสามสิบ บาทนะอ่ะก็จะมีแบบสอบถามพวกนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกได้นะครับ ถ้ามันปลิวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ยี่เอ้ยสองร้อยคะแนนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ สามสิบ บาทนะครับหนึ่งบาทเนี่ยก็เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสาม คะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งทำแบบสอบถามได้มาชุดหนึ่งนะครับ ได้ สามพัน คะแนนก็คะแนนถึงพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนนะครับ ก็กดแลกเปลี่ยนนะ มีการถอนอยู่ สอง แบบนะครับ มีถอนเข้า TrueMoney Wallet แล้วก็เป็นส่วนลด Starbucks นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเค ถอนเข้า TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็สามารถเลือกดำเนินการต่อนะครับ ก็คลิกไป อันนี้เนี่ยเบอร์ผมกรอกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีเมลส่งให้นะใช้เฉพาะรอบแรกนะครับ รอบต่อมาเนี่ยมันก็จะใส่ให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถถอนได้เลย ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะเพราะว่าผมหาวิธีเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะก็กดถอนนะครับ มี สามสิบ บาท หกสิบ บาท แล้วก็ เก้าสิบ บาทนะครับ คะแนนก็เรทหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ สามสิบ บาทนะครับอ่ะโอเค ก็กดถอนไปคะแนนจากหนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบนะครับ ก็เหลือหนึ่งหมื่นเอ้ยนี่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็รอนะครับ เงินจะเข้าประมาณห้าทุ่มนะ โดยปกตินะครับ ของทุกวัน อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเคยถอนมานะครับอ่าผมถอนมาทั้งหมดน่าจะเกินสิบครั้งละอ่ะตัวแดงๆนะครับนี่ก็คือยอดที่เราเคยถอนไป ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมสมัครใหม่เป็น ไอ ดี ที่สามนะอ่ะเล่นครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ถอนครั้งแรกวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ใช้เวลา สิบสอง วันนะ แล้วก็วันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ ก็ใช้เวลาแต่ละรอบเนี่ยก็เกือบเดือนเหมือนกันนะ อืม ก็ประมาณนี้ เราก็ขยันเช็คขึ้น อ่า เข้ามาเช็คนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูที่ผมถอนรอบล่าสุดนะครับ อ่า เมื่อวันที่ สอง มีนาคมนะครับ อ่ะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด นะ อ่ะ ก็ประมาณ สิบเก้า วันนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามแล้วก็เข้ากดมาที่ Home นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองทำสักชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะปลิวอยู่นะ ถ้าปลิวก็มีโอกาสที่ถ้ามันเป็นเบราว์เซอร์เหมือนไม่ผ่านนะครับ ก็ค้างไว้ก่อนนะเพื่อรับคะแนนนะครับ อ่ะ ก็เอาเดี๋ยวผมเลือกอายุผิดดีกว่า อ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ตอบไป อันนี้เนี่ยผมจะตอบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแนวทางให้ก่อนนะ บางอันเนี่ยผมก็จะตัดออกนะครับ เลือกอายุเงินเดือนเนี่ยให้เยอะๆขึ้นมาหน่อย แต่ว่าน่าจะปลิวแล้วเนี่ย อ่ะปลิวแล้วครับไม่ได้ แต่ว่าก็ได้คะแนนเพิ่มนะครับจาก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดูประวัติได้นะครับ คะแนนก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นวันที่นะครับ วันเดือนปีนะครับ แต่ว่าไม่บอกเวลานะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็ยังจ่ายปกตินะครับสำหรับแอปนี้ เดี๋ยวผมมา ถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ